เมื่อกี้กล้องกลับด้าน เมื่อกี้กล้องกลับด้าน นี่แสงไม่ได้เลยจริงๆแสงไม่ได้เลย แสงไม่ได้เลย อรุณ สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดียามเย็นใครได้ยินอยู่บ้างเนี่ย สวัสดียามเย็นนะคะ ไม่มีอะไรมากมาเทสกล้องเฉยๆว่า ออกเวลาออกกล้องมุมภาพขยายแล้วเนี่ย ผอมหรือยัง <laughs> ผอมหรือยังนะคะพร้อมรีวิวหรือยังนะคะตอนนี้นะคะ ไม่ได้ออกมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะได้ยินชัดเจนไหมเอ่ยใครได้ยินน้ำหนึ่งบ้างนะคะ ไม่ได้ออกมาอยู่หน้ากล้องนานมากแล้วนะคะไม่ได้ออกมาอยู่หน้ากล้องนานมากแล้วนะคะ ก็จะเคอะๆเขินๆนิดนึงนะคะ คือจะมาไลฟ์สดนี้จะมาเทสหน้าตัวเองเฉยๆนะคะเพราะว่าตอนนี้น้ำหนึ่งใช้มือถือหัวเว่ยรุ่นปี 2018 นะคะซึ่งมันก็จะ ไม่มี AI ไม่มีแบบว่า เขาเรียกอะไรนะไม่มีตัวช่วยที่ทำให้หน้าใสวิ้งหรืออะไรนะคะก็ มาลองไลฟ์สดดูหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์นานมากนะคะว่าดูตัวเองว่าหน้าบวมหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่านะคะก็ หลายคนเห็นน้ำหนึ่ง แสดงท่าทีทางการแสดงท่าทีนะคะเรื่องของการเมืองนะคะต้องบอกก่อนว่าน้ำหนึ่งเองก็ไม่เห็นด้วยกับ การใช้ความรุนแรง กับทุกฝ่ายเนาะแล้วก็คนไทยด้วยกันก็รักกันแล้วก็รับฟังกันนะคะเพราะว่าตอนนี้หน้าเฟซรู้สึกจะดุเดือดมากเลยนะคะหนึ่งน้ำหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยกับการที่จับจ้วงหรือว่าลามปามไปถึง สถาบันต่างๆนะคะยังไงก็รณรงค์ให้น้องๆเวลาที่ออกมาเรียกร้องนะคะหรือออกมาชุมนุมก็ออกมาชุมนุมด้วยความสงบแล้วก็ พูดจากันดีๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับ เยาวชนรุ่นใหม่ทุกคนที่กำลัง ลุกขึ้นแสดงสิทธิเสรีภาพแล้วก็ลุกขึ้นแสดงความคิดของตัวเองนะคะขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีนะคะแล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองรับฟังเสียงของเด็กจริงๆนะคะจริงๆแล้วไม่ต้องออกมาปราบปรามหรอก เปิดเวทีให้เขาไปเลยแล้วมานั่งคุยกับเขาไปเลยดีกว่าไหมอะไรเงี้ยค่ะเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้เด็กป.6 ม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยเขามีมือถือมีสมาร์ทโฟนเข้าถึง Data ข้อมูลได้หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราผู้ใหญ่เนี่ยก็ควรจะรับฟังเด็กนะคะอ่ะมาพูดแค่นี้ในส่วนของ เรื่องของการเมืองและทัศนคตินะคะ ก็น้ำหนึ่งไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดที่เราจะออกมาพูดว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำเนาะก็ขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ออกมาอยู่หน้ากล้องเฉยๆนะคะมาดูตัวเองว่าบวมหรือเปล่านะคะผอมลงแล้วผอมลงเยอะแล้ว ผอมลงแล้ว เตรียมตัวนะคะ น้ำหนึ่งอาจจะทำช่อง YouTube ใหม่นะดีกว่านะคะ เพราะว่าช่องเดิมอ่ะ ผู้ติดตามมันประมาณ600กว่าเกือบ700แต่ว่า มันเป็นช่องที่ทำมาหลายปีแล้วนะคะ กลัวว่าโฆษณาจะไม่เข้าตามเงื่อนไขดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามช่อง YouTube ใหม่ของน้ำหนึ่งด้วยนะคะ ระยะรัศมีของน้ำหนึ่งกับกล้องประมาณ1เมตรนะคะ ดังนั้นน้ำหนึ่งไม่เห็นคอมเมนต์นะคะทุกคน <laughs> ก็โอเคค่ะ มาไลฟ์สด interview มุมกล้องเฉยๆว่าตัวเองเวลาออกกล้องแล้วมันบวมหรือเปล่า ตอนนี้ไม่บวมแล้วไม่บวมแล้วนะคะ ดีใจมาก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ไปติดตามการชุมนุมของน้องๆต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว